ประโยชน์ขั้นตาเห็นเป็นปัจจุบันหรือทิฏฐธรรมมิกัตถานี้ ซึ่งเป็นความสุขในระดับรูปธรรม เกี่ยวข้องกับวัตถุสิ่งเสพ ของบริโภคและการอยู่ร่วมกัน การจัดสรรความสัมพันธ์ให้ดีงามเกื้อกูล ว่าโดยสรุป ก็ได้แก่ 1. การขยันหมั่นเพียรประกอบกิจการงาน ทำมาหาเลี้ยงชีพ ให้มีทรัพย์สินเงินทองเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวและคนในความดูแลรับผิดชอบเป็นอย่างน้อย ให้ทุกคนเอิบอิ่มเป็นสุข 2. การมีความสัมพันธ์ที่ดีงามในสังคม อยู่ร่วมกับคนอื่นได้ดี มีสถานะเป็นที่ยอมรับนับถือตลอดจนพรั่งพร้อมด้วยเกียรติยศ อิสริยยศและบริวารยศ 3. การมีครอบครัวที่ผาสุก ดำรงรักษาตระกูลวงให้เป็นแบบอย่างเป็นที่นับถือเอื้อประโยชน์สุขแก่สังคม และ 4. การดูแลร่างกาย บริหารสุขภาพ เช่น รู้จักประมาณในการบริโภค กินพอดีให้อยู่สบายไร้โรค แข็งแรงสมบูรณ์ ส่วนความสุขประณีตเป็นอิสระข้างในที่เป็นไทยแก่ตน จำพวกนิรามิสสุขนั้น ก็เป็นอัตถะคือประโยชน์ที่เป็นจุดหมายของชีวิตสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง หรือเป็นอีกด้านหนึ่ง เรียกว่าสัมปรายิกถะ แปลกันว่า ประโยชน์เบื้องหน้า คือประโยชน์ขั้นเลยตาเห็น ได้แก่ ลึกลงไปข้างใน อยู่ในใจ ก็เลยตาเห็น หรือลับไปข้างหน้า ในชีวิตข้างหน้า ในอนาคตก็เลยตาเห็น เป็นภาวะที่ไม่ปรากฏต่อหน้า มองเห็นประจักษ์แก่ตาไม่ได้ ตัวอย่างเช่น ในฝ่ายทิฏฐธรรมมิกถะ คนมีของกินเสพบริโภคพรั่งพร้อมบริบูรณ์ ถือกันว่ามีความสุข ก็มองเห็นชัดอยู่ แต่ในฝ่ายสัมปรายิกถะ คนไปช่วยคนอื่นให้เขาพ้นทุกข์มา แสนจะปลาบปลื้มใจมีความสุข หรือมีศรัทธาดื่มด่ำซาบซึ้งในธรรมในความดี มีความสุขสงบเย็น อย่างนี้ก็เลยสายตาเข้าไปข้างใน ไม่มีใครมองเห็น และความสุขที่มากับความดีอย่างนี้มีผลต่อไปถึงชาติภพข้างหน้า ก็เลยสายตามองไม่เห็นอีก จึงเป็นสัมปรายิกถะ ประโยชน์ขั้นเลยตาเห็นเป็นของลึกล้ำเลยตา หรือสัมปรายิกถานี้ ในความหมายอย่างกว้างๆก็รวมความสุขอย่างประณีตอิสระภายในทุกอย่าง ตั้งแต่ความสุขจากความมีศรัทธาความมีศีลดีงาม สุขจากสมาธิ สุขจากฌาน จนแม้กระทั่งนิพพานสุข ดังนั้น ในที่ทั่วๆไป ในพระสูตรทั้งหลาย จะกล่าวถึงอัตถะเพียงสองอย่าง คือ ทิฏฐธรรมิกัตถะและสัมปรายิกัตถะ ซึ่งก็เป็นการเหมาะที่จะพูดสอนชาวบ้านทั่วไป พูดแค่ความสุขที่เขาคุ้นอยู่กับตัว และอีกอย่างหนึ่งก็คือสุขที่เลยจากนั้นไป ก็จะพูดกันง่ายหน่อย แต่อย่างที่กล่าวแล้ว ในบรรดาความสุขอย่างอิสระนิรามิตนั้น สุขหลายอย่างก็ยังไม่สมบูรณ์ กลับกลายได้ติดได้ประมาทได้ ดังนั้น บางทีเมื่อพูดกับผู้ที่มีภูมิอยู่บ้างแล้วและศึกษากันจริงจัง ก็เลยต้องแยกให้ละเอียดออกไป แล้วจากสัมปรายิกถานั้นก็แยกเอาความสุขแท้แห่งอาสวักไขยคือสุขของพระอรหันต์ หรือนิพพานสุข ให้ต่างหากออกไป และมีชื่อที่เรียกให้ว่าปรมัตถะ แปลว่าประโยชน์สูงสุด เป็นอันว่าอัตถะคือประโยชน์ที่เป็นจุดหมายของชีวิต ที่ทุกคนควรไปถึงให้ได้นั้น ถ้าแบ่งอย่างพื้นๆก็แยกเป็นสองอย่าง ได้แก่ ทิฏฐธรรมมิกัตถะ คือประโยชน์ขั้นตาเห็น และสัมปรายิกัตถะ คือประโยชน์ขั้นเลยตาเห็น ซึ่งรวมปรมัตถะไว้ด้วย แต่ถ้าแบ่งแบบซอยละเอียด ก็แยกเป็นสามอย่าง คือ 1. ทิฏฐธรรมมิกัตถะ ประโยชน์ขั้นตาเห็น เน้นให้มีสุขภาพ ทรัพย์ ยศ เกียรติ ไมตรี บ้านที่เป็นสุข 2. สัมปรายิกัตถะ ประโยชน์เลยตาเห็น เน้นให้มีจิตใจงามประณีตเป็นสุขด้วยการเจริญจิตตปัญญา 3. ปรมัตถะ ประโยชน์สูงสุด มีปัญญารู้แจ้งที่ทำให้จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใสเบิกบานเป็นสุขอิสระแท้จริง นอกจากให้พัฒนาชีวิตก้าวสูงขึ้นไปเพื่อเข้าถึงอัตถะทั้งสามขั้นนี้แล้ว ก็ให้มองกว้างออกไป ที่จะบำเพ็ญอัตถะทั้งสามนั้น ไม่เฉพาะแก่ตนเอง แต่ให้ช่วยผู้อื่นและช่วยกันด้วย จึงมีอัตถะสามอีกเป็นชุดที่สองดังนี้ 1. อัตตัถะ จุดหมายเพื่อตน หรือประโยชน์ตน คือประโยชน์สามขั้นข้างต้น ซึ่งพึงทำให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง หรือพัฒนาชีวิตของตนขึ้นไปให้ได้ให้ถึง 2. ปรัตถะ จุดหมายเพื่อผู้อื่น หรือประโยชน์ผู้อื่น คือประโยชน์สามขั้นข้างต้น ซึ่งพึงช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้ให้ถึง ด้วยการชักนำสนับสนุนให้เขาพัฒนาชีวิตของตนขึ้นไปตามลำดับ 3. อุพยัตถะ จุดหมายร่วมกัน หรือประโยชน์ทั้งสองฝ่าย คือประโยชน์สุขและความดีงามร่วมกันของชุมชนหรือสังคม รวมทั้งสภาพแวดล้อมและปัจจัยต่างๆ ซึ่งพึงช่วยกันสร้างสรรค์บำรุงรักษา เพื่อเกื้อหนุนให้ทั้งตนและผู้อื่นก้าวไปสู่จุดหมายสามขั้นข้างต้น เนื่องจากกามสุขมีความสำคัญอยู่ที่การรู้จักบริหารจัดการดังกล่าวแล้ว พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนบรรดาสาคารชนคนชาวบ้าน ให้ปฏิบัติธรรมที่จะนำมาซึ่งทิฏฐธรรมมิกัตถะ ให้รู้จักปฏิบัติต่อทรัพย์สินเงินทองเป็นต้นอย่างถูกต้องและเกื้อกูล คำตรัสสอนเหล่านี้กระจายอยู่ในที่ต่างๆในพระไตรปิฎก อันหนึ่ง เมื่อทรงสอนหลักธรรมเพื่อประโยชน์ขั้นตาเห็นนั้น นอกจากทรงย้ำนิสรณปัญญารู้ทางรอดที่กล่าวแล้ว ก็จะทรงสอนธรรมที่เป็นไปเพื่อประโยชน์เลยตาเห็นคือสัมปรายิกถะควบไปด้วย เพราะธรรมในระดับของความสุขที่ประณีตนั้น นอกจากเป็นหลักประกันสำหรับตนเอง ที่จะไม่ให้กามสุขที่สร้างขึ้นมาเป็นพิษเกิดโทษแก่ตนเองแล้ว ก็เป็นประกันที่จะไม่ให้กามสุขของตนนั้นก่อทุกข์ภัยแก่ผู้อื่นหรือเบียดเบียนสังคม แต่ตรงข้าม เขาจะได้ใช้กามโภคะของเขานั้นช่วยเหลือเกื้อกูลบำเพ็ญประโยชน์สุขแก่เพื่อนมนุษย์ขยายกว้างออกไป พร้อมกันนั้น ก็จะได้เป็นการเตือนตัวเขาเองให้ไม่ลืมที่จะพัฒนาความสุขอิสระอันประณีตนั้นให้ก้าวต่อสูงขึ้นไปด้วย